คือการเป็นสิ่งที่ดีทดสอบความอดทนของเราใช่ค่ะ การทดสอบความอดทนขอบคุณนะคะทั้ง5ท่าน6ท่านนะคะคุณนิดหน่อยที่ออกไปแล้วด้วยนะคะคุณบุญเรืองแก้วสายเนาะแก้วสาย แล้วก็ที่เราไปธุระแล้วก็บางที ไม่ใช่ว่าเอาของเพื่อนสนิทไว้ที่หลังนะคนอื่นก็มีค่ะบางทีตอบไม่ทันใครขอบคุณมากนะคะเข้ามาทักทายนะคะแล้วก็เอ้าน้องวันวานสวัสดีค่ะน้องวันวานแสนดีนะคะเข้ามาแล้วนะคะเรื่อยนะคะที่สิ่งที่เราทำมานะมันจะต้องมีผลสักวันหนึ่งนะคะถึงวันนี้มันจะไม่ปังมากนะคะแต่ก็ขอให้ปังๆในวันข้างหน้านะคะวันวานก็เหมือนกันนะคะขอบคุณมากเราพยายามเพียรพยายามมาจนประสบผลสำเร็จแล้วนะคะทุกอย่างมันจะต้องดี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 และดี <laughs> ทดสอบเยอะโพดโพดใช่ใช่เลยวันวานเนาะว่าวันวานกับพี่ <laughs> แล้วก็คุณนิดหน่อยนี่มีไฟในตัวนะคะทุกคนทำได้หมดนะคะมีความตั้งใจจริงในการที่เข้ามาทำคลิปนะคะไม่ใช่ว่าทำทับแป๊บแป๊บแป๊บอย่างคุณนิดนี่เนี่ยก็ทำอาหารก็เก่งทำอะไรหลายอย่างพี่จุ๊บจิ๊บเขามีประสบการณ์เยอะนะใครอาจจะไม่รู้แต่ เขาเป็นเพื่อนพี่ประสบการณ์เขาเยอะมากเลยเยอะกว่าพี่ก้องบุญเรืองนี่ก็ยังไม่จบเหมือนกันนะคะน้องไลฟ์สดนะคะช่วงเวลาบ่าย 2 โมงนะคะก็น้องบุญเรืองนะคะแต่คุณเพชรนี่ก็คือก็ทุกคนเลยนะคะเหนื่อยสุดๆนะคะขอตัวก่อนนะขอบคุณนะคะคุณนิดหน่อยเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็ทำอาหารก็เก่งทำอะไรหลายอย่างพี่จุ๊บจิ๊บเขามีประสบการณ์เยอะนะใครอาจจะไม่รู้แต่ เขาเป็นเพื่อนพี่ประสบการณ์เขาเยอะมากเลยเยอะกว่าพี่ไก่ไปถึงทุกคนเลยนะคะซึ่งอยู่ข้างหลังนะคะซึ่งยังไม่จบมาขอให้อดทนมีความพยายามมีความมุ่งมานะนะแล้วเราก็จะประสบ สวัสดีค่ะประธานบริษัทแล้วก็ AI นะคะเพื่อนๆทุกคน มาสิเดี๋ยวเผื่อเราได้ไปเจอคนละครึ่งทางนะขอจบแค่นี้ก่อนแล้วจุ๊บจิ๊บเดี๋ยวอยากไงคิดถึงโทรคุยกันได้นะคะขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะพี่ไก่เริ่มทำคลิปพี่ไก่ก็เริ่มรู้จักคุณนิดหน่อยมานี่ก็ 5-6 เดือนที่พี่ไก่เริ่มทำ6 เดือนกว่านะพี่ไก่ก็รู้จักคุณนิดมานะก็ยังอยู่คู่กันนะคะน้องวันวานนี่มารู้ไปถึงทุกคนเลยนะคะซึ่งอยู่ข้างหลังนะคะซึ่งยังไม่จบมาขอให้อดทนมีความพยายามมีความมุ่งมานะนะแล้วเราก็จะประสบสำเร็จก็จะตามมานะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะท่านแรกเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณจุ๊บจิ๊บปักกี้นะคะเพื่อน love เพื่อนไปรับชมรับชมคลิปของวันวานก็ได้นะวันวานแสนดีนะคะอยู่ในนี้วันวานเป็นคนมหาสารคามอยู่ที่มหาสารคามนะคะ สวัสดีคุณเพชรนะคะคุณเพชรนี่ก็ยังไม่จบนะคะคุณน้องบุญเรืองนะคะไลฟ์สดนะคะติดตามกันได้นะคะจับมือกันไปเลยนะคะน้องเพชรค่ะพี่หนวดด้วยนะถ้าพี่หนวดไลฟ์สดนะพี่ไก่ป้าก็จะไปอยู่ดูให้นะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่เหมือนก็เหมือนเดิมแหละนะอยู่มหาสารคามเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณเพชรนะคะคุณเพชรเนี่ยอยู่บึงกาฬ บึงกาฬก็อาจจะคะแนนดีขึ้นนะเชื่อพี่ไก่ฟ้าเพราะว่าพี่ไก่ฟ้าเจอมากับตัวเองเลยคะแนนลดลงทุกวันลดลงทุกวันพี่ไก่ฟ้าเริ่มทำถึงแม้เอาเขามารับชมเรานี่แหละค่ะสิ่งสำคัญแล้วก็เราก็จะมีเพื่อนเพื่อนทำให้เราประสบผลสำเร็จด้วยนะคะทุกอย่างเลยนะคะทดสอบเปิดเนตรให้พี่ไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะขอให้ ปังๆกันทุกคนเลยนะคะทุกวันนี้เราก็อยากเราไม่ท้องไงขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆนะคะจุ๊บจิ๊บก็เหมือนกันนัดมาเลยนะจะเจอกันวันไหนนะพี่ไก่จะได้ไปหาที่ทำไม่นี่เพราะว่าติดงาน <laughs> หลายวันเลยแหละต้องทั้งสัปดาห์เลยไปช่วยงานเขาเนาะแต่บางทีเราก็ไม่ได้โพสต์ลงโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะการขยายกลุ่มเป้าหมายไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะคือการเป็นสิ่งที่ดีทดสอบความอดทนของเราใช่ค่ะ การทดสอบความอดทนคนอื่นด้วยนะคะความสัมพันธ์นี่แหละคือคะแนน <laughs> คือคะแนนนะคะให้เขาเข้ามาช่วยดูเราเราก็ไปดูเขานะคะ วันนี้นะทุกวันนี้นะคลิปละไม่กี่เซนนะบอกตรงนะบางมีอยู่คลิปหนึ่งนะคลิปได้เซนเดียวนะพี่ไก่ก็ไม่ท้อหรอก เราก็ไม่ลดทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะคะขยายกลุ่มเป้าหมายไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะทุกอย่างเลยนะคะเข้าไปรับชมค่ะพี่ไก่ฟ้ายอมรับเลยนะพี่เหนื่อยมากเลยเพราะตอนนั้นน่ะการวางแผนอีกนะคะการวางแผนให้ดีนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงนะเมื่อเราต้องทำหลายบุญเรืองนะแล้วก็จบแล้วสำเร็จแล้วเป็น creator แล้วนะคะแล้วก็วันวานนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็น้องก็อยู่มหาสารคามนะคะ แถวเดียวกับพี่สองท่านไม่ได้ทำนะคะก็เข้ามารับชมนะคะเป็นเกียรติให้กับพี่ไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะอยากจะฝาก love นะคะคุณนิดหน่อยนะคะสวัสดีค่ะคุณนิดหน่อยพาเลาะนะคะก็เข้ามารับชมนะคะพี่ไก่ฟ้ามหานครนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ก็มาเปิดช่วยเข้าไปดูตรงไอ้ช่องสี่เหลี่ยมนะบางทีมันก็มีความสำคัญเหมือนกันบางคนบอกไม่มีความสำคัญบางครั้งนะมันก็ช่วยกระตุ้นเราได้นะ love 40 ปีนะคะพญาภุชงค์นาคราช9เศียร10กรนะคะน้องนิดหน่อยนะคะพาเลาะนะคะแล้วก็คุณวันวันเหนื่อยจนน้ำตาหยด เหนื่อยจนน้ำตาหยดเหงื่อไหลใครย้อยกันไปข้างหนึ่งเลยไม่ว่าจะใครพี่ไก่ฟ้าก็เป็นไม่เพิ่ง14 นาทียังพูดได้อีกเยอะนะจุ๊บจิ๊บว่าไงนะจะนัดกันตรงไหน ทดสอบเยอะโพดใช่คุณนิดหน่อยวันวานบอกใช่ทดสอบเยอะโพดเพราะเราทำให้ไปเรื่อยๆนะได้เลยครึ่งทางนะเดี๋ยวชวนตุ่นได้เลยจะจุ๊บจิ๊บชวนมาเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคนละครึ่งทางที่รัฐนั่นแหละใกล้ๆกันนะวันวานเขาก็รู้จักพี่รัฐนะคะตอนที่เข้ามาชมไลฟ์สดพี่ไก่ฟ้านะคะน้องวันวานก็รู้จักพี่รัฐนี่เราไปธุระแล้วก็บางที ไม่ใช่ว่าเอาของเพื่อนสนิทไว้ที่หลังนะคนอื่นก็มีค่ะบางทีตอบไม่ทันใคร แล้วก็น้องเพชรเป็นคนบึงกาฬ <laughs> ถ้าพี่จำไม่ผิดนะบึงกาฬเนาะน้องเพชรนะ แล้วแต่นะช่วงเวลานะขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับเปิดตามาเปิดค่าการมองเห็นนะคะให้กับช่องของพี่ไก่ฟ้ามหานครฟ้าตลอดเลยนะคะขอบคุณมากพี่ไก่ฟ้าก็ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูไลฟ์สด ของใครเพราะว่าติดงานฮะติดงาน <laughs> งานแต่งสำเร็จก็จะตามมานะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะท่านแรกเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณจุ๊บจิ๊บปักกี้นะคะเพื่อน love เพื่อนอยากจะให้เป็นวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันวานแล้วไง <laughs> อย่าท้อค่ะสู้ๆใช่เราจะไม่ท้อพี่ไก่ไม่ท้อปรึกษาเขาได้นะเนี่ย <laughs> เขาเป็นกูรูหลายด้านรอบรู้ไปหมดเลยนะคะถ้ามีเวลาจะเข้าไปดูได้ใช่พี่ไก่ขอบคุณเมื่อมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยเนี่ย <laughs> ที่มาเป็นกำลังแรงใจคู่กันมาตลอดนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทั้งที่เอาเขามารับชมเรานี่แหละค่ะสิ่งสำคัญแล้วก็เราก็จะมีเพื่อนเพื่อนทำให้เราประสบผลสำเร็จด้วยนะคะทุกอย่างเลยนะคะทดสอบให้คนอื่นเขารับรู้นะว่าช่องของอยู่ยังอยู่นะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆนั่งรอเวลาเจอเพื่อนกลัวลืมเวลาขอบคุณนะคะจุ๊บจิ๊บเครื่องมือโดนอะไรไปนะคะเราก็เสียดายนะคะอุตส่าห์มุ่งมั่นทำมาตั้งนานนะคะจนประสบผลสำเร็จนะคะเราก็กลัวตรงนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ AI นะคะเบาไปเพื่อนจะบอกเบาขอบคุณมากนะจุ๊บจิ๊บนะคะเข้ามาคอยรับชมเพื่อนแล้วก็คุณเพชรด้วยนะคะคุณเพชรทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะความเป็นกำลังใจให้พี่ไก่เปิดเนตรให้พี่ไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะขอให้ ปังๆกันทุกคนเลยนะคะทุกวันนี้เราก็อยากสำเร็จก็จะตามมานะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะท่านแรกเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณจุ๊บจิ๊บปักกี้นะคะเพื่อน love เพื่อนสดมายืนยันตัวตนมารายงานตัวตนเหมือนเดิมนะคะ พูดเบาไปเพื่อนบอกว่าเบาไป <laughs> ธรรมดาเราจะเป็นคนเสียงดังฟังชัดนะพอพูดพี่ไก่ฟ้ายอมรับเลยนะพี่เหนื่อยมากเลยเพราะตอนนั้นน่ะการวางแผนอีกนะคะการวางแผนให้ดีนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงนะเมื่อเราต้องทำแล้วแต่นะ เราก็ไม่ได้แบบว่าหวังตรงนี้มากมายนะอยากจะทำไปแบบว่าสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแค่ไปดูเอาวันข้างหน้าเผื่อว่ามันจะเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่รัฐนั่นแหละ <laughs> ใกล้ๆกันนะวันๆเขาก็รู้จักพี่รัฐนะคะตอนที่เข้ามาชมไลฟ์สดพี่ไก่ฟ้านะคะน้องวันวานก็รู้จักพี่รัฐค่ะสวัสดีคุณเพชรนะคะคุณเพชรนี่ก็ยังไม่จบนะคะคุณน้องบุญเรืองนะคะไลฟ์สดนะคะติดตามกันได้นะคะจับมือกันไปเลยนะคะน้องเพชรค่ะฟ้าตลอดเลยนะคะขอบคุณมากพี่ไก่ฟ้าก็ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูไลฟ์สด ของใครเพราะว่าติดงานฮะติดงาน <laughs> งานแต่งด้วยช่วยเข้าไปดูตรงไอ้ช่องสี่เหลี่ยมนะบางทีมันก็มีความสำคัญเหมือนกันบางคนบอกไม่มีความสำคัญบางครั้งนะมันก็ช่วยกระตุ้นเราได้นะก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดตั้งแต่เริ่มขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นน้องวันวานแสนดีคุณนิดหน่อยนะคะพี่ไก่ก็จะสำเร็จก็จะตามมานะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะท่านแรกเลยนะคะขอบคุณนะคะ คุณจุ๊บจิ๊บปักกี้นะคะ เพื่อน love เพื่อนคือก็ทุกคนเลยนะคะ เหนื่อยสุดๆนะคะขอตัวก่อนนะ ขอบคุณนะคะ คุณนิดหน่อยเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็สำเร็จก็จะตามมานะคะ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะท่านแรกเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณจุ๊บจิ๊บปักกี้นะคะ เพื่อน love เพื่อนอาจจะคะแนนดีขึ้นนะเชื่อพี่ไก่ฟ้าเพราะว่าพี่ไก่ฟ้าเจอมากับตัวเองเลยคะแนนลดลงทุกวันลดลงทุกวันพี่ไก่ฟ้าเริ่มทำถึงแม้ได้ทุกวันนะบางทีอาจจะไม่ทุกวันนะแบบว่าอาจจะเว้นเพราะบางทีแบบมันติดธุระไงอย่างเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ติดงาน อยากจะให้เป็นวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันวานแล้วไง <laughs> อย่าท้อค่ะสู้ๆใช่เราจะไม่ท้อพี่ไก่ไม่ท้อมาไม่นานนะเหมือนกันจ้า <laughs> บางวันเราอยากพักบ้างใช่ มันอาจจะช้าบ้างเนาะเราไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้อะไรเงี้ยแบบแต่เราอ่ะ เราเข้า